Coffee Room Yaowarat ร้านกาแฟที่เป็นกระแสในขณะนี้ เป็นร้านกาแฟที่อยู่บนถนนเยาวราช เป็นทางที่จะตรงไปเมกะพลาซ่า ก็จะอยู่ริมถนนเลย เขาจะเป็นสามคูหา เป็นตึกเก่า หาง่ายมากเลยร้านอ่ะ เป็นร้านที่เด่นเรื่องกาแฟโดยเฉพาะ แต่ก็มีอาหารเยอะมากและขนมเยอะมาก เราไปวันจันทร์ ส่วนใหญ่จะเป็นครัวซองกับพวก วาฟเฟิลอะไรพวกนี้เค้กวันนั้นน้องเขาบอกว่าไม่มีนะ น่าจะแบบหลังจากเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย เข้าไปในร้านเนี่ย เขาจะแต่งแบบว่าสบายตามากเลย แล้วกลิ่นกาแฟมันแบบ อืมแบบ แบบนั่นเลยอ่ะ เขามีเครื่องคั่วกาแฟอยู่ริมหน้าต่าง อ่า แบบเหมือนกับ Windows Display เลยอ่ะ แล้วก็มีกาแฟโชว์แบบว่าหลายพัน หลายแบรนด์ หลาย roast แบบมีทุกอย่างเลยนะ คือกาแฟราคาดีมาก คือเราซื้อ House Blend มาเนี่ย สองร้อย บาท แต่ว่ามีคนละครึ่งเราเลยจ่ายแค่ร้อยเดียว แล้วเขาก็มีน้ำบริการ คือร้านเขาอะมองเข้าไปนี่โปร่งเลยนะ แบบเป็นโทนสีขาวเทา ให้แสงให้อะไรเนี่ยสบายตามากเลย แบบดู modern อะไรเงี้ย พื้นก็แบบว่าเป็นสี ซีเมนต์ธรรมดา แบบ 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 clean มากเลยอะ แล้วก็มีพวกแบบว่า เออ รูป กรอบรูปอะไรอย่างเงี้ยบนผนังบ้างนิดหน่อย แล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ทางขวามือเนี่ยยาวเลย แล้วเขาก็มีการแบบว่า เอ่อ เครื่องปั่น เครื่องชงเย็น เครื่องแบบ โอ้โห สารพัดอะ แบบว่า โอ้โห เหมือนแบบซีเรียสมากอะ เรื่องกาแฟอะไรอย่างเงี้ย คือได้ข่าวว่าแบบ เอ่อ เจ้าของเป็นแชมป์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการแบบว่าทำ blend เอ่อ รสชาติสำหรับพวกที่แบบ เออ ซื้อ เอ่อ เหมือนซื้อส่งอะไรอย่างเงี้ย ขายปลีกขายส่งแบบหมดอะ แล้วเข้าไปอีกห้องหนึ่งอะ มันก็จะเป็นแบบนับ เอ่อ ผนังที่เป็นเต็มไปด้วยกาแฟหลายพันหลายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถที่จะแบบ เอ่อ ดมชิม สามารถที่จะแบบว่าผสมแบบตามเราอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ โอ้ เรา เรา เรากินกาแฟนะ แต่เราก็ไม่ได้แบบว่าแบบ อืม หลายพันอะไรขนาดนั้นน่ะ เห็นแล้วเราโอ้โห แบบ เออ น่าลองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นร้านที่ขายกาแฟเกอิชา อเมริกาโน่แก้วละ แปดสิบห้า บาท คือราคาที่นี่ดีมาก คือราคากาแฟ แล้วเราก็สั่งแบบ เออ เครื่องดื่มที่แบบว่า เออ แบบน่ากินน่ากินแบบดูแบบดูเป็น signature อันนี้มันจะเป็นสตรอเบอรี่ แล้วก็เป็นช็อกโกแลต แล้วก็เป็นวิปครีม เราสั่งแบบหวานน้อย ซึ่งตอนแรกเรานึกว่าสตรอเบอรี่อ่ะน่าจะเป็นแบบว่าพวกแบบเป็นแยมอะไรเงี้ย เปล่า เป็นสตรอเบอรี่สด ก็ถ้าไปเนี่ยสั่งหวานปกติดีกว่า เพราะว่า เอ่อ สตรอเบอรี่เขาเป็นแบบว่า เอ่ หวานน้อย แล้วก็เป็นครัวซองซึ่งเป็น combination สำหรับอ่าลาเต้โอลาเต้อร่อยกับครัวซองอร่อยมาก หอมเนยมากแล้วชิ้นใหญ่มากแล้วก็บอกว่า display มาน่ารักมากเลยอ่ะคือมันเป็นแบบแบบเป็นคู่กันรู้สึกจะรวมกันประมาณร้อยห้าห้าหรือไงเนี่ยครัวซองกับกาแฟ เสร็จข้างบนน่ะอ่าจะมีชั้นบนเป็นสีโทนขาวหมดเลย น่ารักมากแบบ feel แบบว่ามินิมอลแบบน่ารักอะแบบแบบแต่ละมุมอะคือมันขาว clean นะ แล้วเออแบบมันโปร่งๆคือมันเป็นตึกเก่าใช่ไหมบันไดเขาจะเล็กๆขึ้นไปใช่แล้วเขาจะมีเหมือนแบบว่าเป็นโชว์รูม display ผ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วก็มีห้องน้ำมีห้องน้ำทั้งข้างบนข้างล่างเลยแล้วก็มีจุดบริการน้ำดื่มแบบว่าให้แบบคนเอ่อแบบกินกินเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะเป็นห้องหนึ่งที่เป็นห้องอย่างเงี้ย ระเบียงอ่าไม่เชิงระเบียงอะเป็นหน้าต่างแล้วก็เหมือนมันมันมีแบบเป็น garden เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยให้ไปหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าข้างในจะเป็นอ่าส่วนของอ่าห้องแอร์ ก็จะเป็นก็อ่าโต๊ะเก้าอี้แบบ minimum แล้วก็เอ่ออ่า minimal minimalism อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบอ่า display ไฟเฟยอะไรอย่างเงี้ยจะก็จะก็จะ clean clean อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่า feel แบบเออตึกเก่าในเยาวราชอะไรอย่างเงี้ยมานั่งพักเย็นๆก็ถ้าเป็นคอกาแฟที่เนี่ยน่ามามาก